สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับสู่ Keep Learning Channel นะครับอยู่กับพี่ตูนเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับการรีวิวอาชีพพี่ตูนไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ช่วงนี้ก็โควิดเนาะยังไม่มีใครมาถ่ายก่อนจะไปรู้จักกับอาชีพนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่ตูนด้วยนะเพื่อรับชมอาชีพใหม่ๆนะครับแล้วก็ความรู้ดีๆเกี่ยวกับการศึกษานะครับวันนี้จะเป็นอาชีพอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ตูนพามารู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพนะครับซึ่งเป็นอาชีพเกี่ยวกับดนตรีนะครับจะเป็นอาชีพอะไรนั้นเดี๋ยวนี้เราให้แขกรับเชิญเราแนะนำตัวก่อนว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่ครับผม
ครับก็พี่ชื่อ sakulratวรสุมันนะครับก็ชื่อเล่นชื่อแนนนะครับปัจจุบันก็ทำอาชีพ Sound Engineer นะครับ
โอ้พี่แนนขอขอเรียกว่าพี่แนนได้ไหมจะได้ดูกันเองเนาะ
อ่าได้ครับผม
sound engineer ได้ยินบ่อยอยากจะให้พี่แนนเล่าให้ฟังหน่อยว่าอาชีพ sound engineer ของพี่แนนเนี่ยทำอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ Sound Engineer เนี่ยผมของผมเนี่ยจะทำในส่วนของการดูแล stage นะครับก็คืออยู่เบื้องหลังของ stage อย่างพวกคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีงานในการแต่งเพลงนะครับ
อืม
ทำเกี่ยวกับเรียบเรียงเสียงประสานของเพลงต่างๆ
โอ้เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยตั้งแต่พี่ตูนไปเจอเด็กๆมาเจอ sound engineer คืออะไรมีเด็กถามแต่แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ได้ยินคำว่า engineer คำว่า sound engineer แตกต่างจากวิศวกรไหมครับ
จริงๆแล้ว Sound Engineer กับวิศวกรนี่แตกต่างกันนะครับทางวิศวกรเนี่ยจะยุ่งเกี่ยวกับทางฟิสิกส์เชิงลึกมากกว่าส่วน
อืม
Sound Engineer เนี่ยจะมีส่วนของดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อืม อืมฉะนั้นพอมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอาชีพตรงนี้ที่พี่แนนทำเนี่ยจำเป็นไหมครับว่าจำเป็นต้องร้องเพลงเก่งหรือเล่นดนตรีเก่งครับ
ในส่วนของอาชีพ Sound Engineer เนี่ยร้องเพลงเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเก่งก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้มีพื้นฐานในส่วนของคีย์บอร์ดหรือเปียโนนะครับเพื่อที่จะสามารถแต่งเพลงได้นะครับหรือว่าเพราะว่าคีย์บอร์ดกับเปียโนเนี่ยมันเป็น ส่วนประกอบหลักนะครับในการทำเพลง
Sound Engineer เนี่ยแบ่งประเภทของอาชีพไหมครับว่าเป็นแบบไหนตำแหน่งอะไรยังไงบ้างครับ
ของ Sound Engineer นี่จริงๆไม่แบ่งประเภทเท่าไหร่แต่ว่าจะแบ่งไปตามสายงานที่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้ก็คือในส่วนของ
อืม
Sound Stage นะครับก็ดูแลในส่วนของคอนเสิร์ตนะครับในส่วนของ
อืม
Outdoor นะครับ
อืม
ส่วน Sound Studio นะครับก็คืออยู่ในห้องอัด นะครับ
อืม
ก็จะทำงานแตกต่างกันนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นอาชีพเดียวกัน
ครอบคลุมเกี่ยวกับด้านดนตรีทั้งหมดเลยเนาะ
อ่าใช่ครับ
อืมเดี๋ยวเราไปเจาะกันพักสอนดีกว่าว่าพี่แนนเรียนอะไรมาแล้วก็จบอะไรมาถึงมาทำอาชีพนี้
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกัน part ต่อไปครับ
ครับ
โอ้พี่แนนเราได้รู้เกี่ยวกับอาชีพ Sound Engineer part นี้ครับตูนจะพามาเจาะลึกว่าพี่แนนอ่ะเรียนจบอะไรมาคณะสาขาไหนถึงมาทำอาชีพ Sound Engineer ได้ครับ
ครับผมจบมาจากคณะดุริยางคศิลป์นะครับ
คณะนี้เนี่ยคุ้นๆนะแล้วอย่างนี้มันของพี่แนนเนี่ยมีแบ่งเอกไหมว่ามีแบ่งเอกมีแบ่งสาขาแล้วก็การเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ของผมนี่เป็นสาขาเทคโนโลยีดนตรีนะครับ
อืม
ก็จะเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้เกี่ยวกับในสตูดิโอ
อืม
นะครับแล้วก็ ในส่วนที่เรียนด้วยก็จะมีเรื่องของดนตรีที่จะเป็นสาขาของหน่วยที่ที่ตัวเองเนี่ยถนัด
อืม อืม
นะครับเรียนด้วยกัน
มันก็น่าสนใจเนาะในส่วนของดนตรีถ้าใครจะมาดนตรีก็ลองดูคณะนี้เอาไว้เป็นทางเลือกนะพี่แนนเนาะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องเรียนไปแล้วขอวกกลับไปเรื่องการทำงานดีกว่าให้เห็นภาพตั้งแต่พี่แนนทำอาชีพ
ครับ
Sound Engineer มาเนี่ยอะไรที่คิดว่าเป็นข้อดีของการทำอาชีพนี้ครับที่พี่แนนรู้สึกว่าเอ้ย enjoy กับมัน
เอ่ออาชีพของ Sound Engineer เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นงานที่ไม่ค่อยตรงกับเวลา
อืม
นะครับแล้วแต่ว่า สิ่งที่ผมชื่นชอบเนี่ยในการทำงานก็คือเราเราเราได้อยู่กับเสียงดนตรีตลอดนะครับเราได้มีการ
อืม
create ดนตรีขึ้นมานะครับการสร้างสรรค์ตรงนี้ขึ้นมาทำให้เราเนี่ยไม่เบื่อเราใช้เอ่อดนตรีหรือประสบการณ์ที่เราร่ำเรียนมาหรือว่าเราเคยใช้ผ่านมาเนี่ยเอามาทำให้เกิดมาเป็นสิ่งที่มันสร้างสรรค์
ก็ถือว่าสำหรับคนที่ชอบด้านดนตรีก็ได้อยู่กับดนตรี
อ่าอยู่กับดนตรีตลอดเวลาเลย
ใน เนาะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเรื่องของดนตรีเนาะก็น้องๆคนไหนดูอยู่ก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับ
ครับ ครับผม
นอกจากนี้เมื่อกี้เราพูดถึงข้อดีไปแล้วพี่แนนเรามองถึงอุปสรรคดีกว่าไม่อยากมองเป็นข้อเสีย
อ่าฮะ
อุปสรรคที่เจอในการทำอาชีพนี้เนี่ยที่พี่แนนต้องปรับตัวกับมันเลยคืออะไรบ้างครับ
ในส่วนของอุปสรรคที่เราเจอนี่ก็อย่างที่ผมบอกก็อาจจะเป็นเรื่องของเวลานะครับที่ที่มันจะไม่เป็นเวลาเหมือนปกติเท่าไหร่บางทีอาจจะต้องอัดเสียงกันตอนกลางคืนนะครับมันก็บางทีก็ต้องอัดอย่างนั้นประมาณห้าวันติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นเรื่องของสุขภาพกายแต่ว่าถ้าเผื่อเรามีความรักอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็เป็นแค่อุปสรรคเล็กๆที่จะผ่านไปได้นะครับ
อืมสามารถฝึกฝนแล้วก็ปรับตัวกับมันได้นะครับพี่แนน
ครับผม
เนาะจริงๆแล้วก็มีอะไรที่อยากจะถามเยอะถ้าพี่แนนอยากจะแนะนำน้องๆ คนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ Sound Engineer เนี่ย น้องๆที่กำลังดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นม สี่ ห้า หก หรือคนที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยในปีนี้เนี่ยพี่แนนแนะนำให้น้องๆอะไรเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เออขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องรักในรักรักในเสียงดนตรีก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการฟัง
อืม อืม
หรือการเล่นนะครับ
อืม
พวกนี้สามารถ ทำให้เราทำประกอบอาชีพนี้ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะเล่นดนตรีไม่เป็นหรือร้องเพลงไม่เป็นไม่เกี่ยวเลยนะครับแค่เราชอบในดนตรี เราก็สามารถทำอาชีพนี้ได้แล้วนะครับ ของผมนี่ตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง ผมก็รักในการร้องเพลง แล้วก็รักดนตรีบางทีก็พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยอยู่วงโยนะครับอยู่วงโยธวาทิตก็ได้รู้เรื่องของดนตรีมากขึ้นนะฮะในเรื่องของการใช้ลมเรื่องของอะไรอย่างนี้มันมีแขนงของดนตรีมากมาย
อืม
พอเราไปอยู่มหาลัยเราก็ได้ใช้ความรักของดนตรี แล้วก็สิ่งที่ เราชอบมา ทำให้มันเป็นเกิดมาเป็นอาชีพของตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยนักเรียนหรือว่าคนที่สนใจที่อยากจะทำอาชีพนี้ก็ต้องดูตัวเองก่อนว่าชอบดนตรีไหม และเรา อยากที่จะทำงานสายนี้ไหมนะครับ ก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยครับ
อืมก็เริ่มต้นจากความชอบก่อน
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายปลายทางถ้าเก่งหรือไม่เก่งมาฝึกฝนเอา
อ่ามาฝึกฝนเอาใช่ครับ
ระหว่างเรียนดีกว่าเนาะ โอเควันนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Sound Engineer จากพี่แนนเยอะสุดท้ายครับภาคสุดท้ายเชื่อว่ามีคนอยากจะรู้เหมือนกันพูดมาอย่างนี้รายได้ของ Sound Engineer เดี๋ยวเราไปเจาะกัน part ต่อไปครับว่าอาชีพ Sound Engineer รายได้เป็นยังไง
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกัน part ต่อไปครับ โอเคครับได้แล้วก็มาถึง part สุดท้ายครับพี่แนน
ครับ
part เปิดรายได้ของอาชีพ Sound Engineer อยากให้พี่แนนเล่าเป็นภาพรวมคร่าวๆครับว่าอาชีพ Sound Engineer เนี่ยรายได้เป็นประมาณไหนบ้างครับผม
ครับ ในส่วนของอาชีพของ Sound Engineer เนี่ย จริงๆมันจะแบ่งมาเป็น สอง อย่างนะครับอย่าง
ครับ
part ที่เป็นในส่วนของงานประจำ
อืม
นะครับ ตามค่ายเพลงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตกเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นบวกบวกขึ้นไป
อืม อืม
นะครับ ในส่วนของ Freelance นะครับ ก็เป็นงานที่ทำเพลงบ้าง ทำ stage บ้าง อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ตัวน้องเองนะครับ ว่าเราสามารถที่จะรับงานได้มากเท่าไหร่ แล้วก็อยู่ที่ความสามารถของตัวน้องเองด้วยครับ
อืมสุดท้ายเงินเดือนก็อาจจะอยู่ที่ความสามารถเนาะ
ครับ
อ่าถ้าจะเก่งหน่อยหรือเก็บประสบการณ์เยอะเงินเดือนก็จะเพิ่มตาม
อ่า ใช่ครับ
ตามประสบการณ์นะครับก็อยากให้น้องดูว่าเราชอบดนตรีก่อนที่จะมาประกอบอาชีพนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเงินมันมาเอง
ครับ อ่า ใช่
อ่าสุดท้ายครับขอถามพี่แนนเป็นคำถามสุดท้ายดีกว่าพี่แนนคิดว่าอาชีพ Sound Engineer เนี่ยในอนาคตสักห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยยังน่าสนใจที่ยังจะเรียนอยู่และยังประกอบอาชีพนี้อยู่หรือเปล่าครับพี่แนน
ในสายอาชีพนี้นี่จริงๆแล้วมันประกอบไปได้เรื่อยๆเลยครับ เพราะว่าในปัจจุบันในส่วนของงาน stage งานของสตูดิโอหรืองานทำเพลงเนี่ยก็ยังมีอยู่
อืม
ถึงจะบวกไปอีก สิบ ปียังไงก็ต้องมีอาชีพนี้อยู่นะครับ เพราะว่างานของเราถือว่าเป็นงาน create ฉะนั้นเนี่ยงาน create เนี่ยมันไม่มีวันตายอยู่แล้วนะครับ
อืม ก็ถูกต้องครับดนตรีอยู่กับมนุษย์มาตั้งนานก็น่าจะไม่ได้มีวันแบบหายไปก็ยังสำคัญอยู่ก่อนจะจากกันไปจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่โรงเรียนสอนดนตรีของพี่แนนด้วย
อ่าใช่ ครับผม อ่าครับ
ฝากพี่แนนโปรโมทหน่อยเอาโปรโมทเลยให้เลยครับผม
ครับผม ก็ของผมนะครับก็ชื่อโรงเรียน Newbridge Academy นะครับ เป็นโรงเรียนสอนดนตรีด้วย แล้วก็ศิลปะด้วย แล้วก็น้องๆ ใครที่อยากจะ ทำงานเกี่ยวกับ Sound Engineer ก็จะมีส่วนของคอร์สทำเพลงแต่งเพลงด้วยนะครับ เราก็ของโรงเรียนเราเนี่ยก็จะ สอนในเรื่องของดนตรี part ของดนตรีศิลปะนะทำเพลงด้วยนะครับ ของโรงเรียนของเรานี่อยู่อยู่ที่แถววัชรพลนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าอยู่ไกลก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากสนใจจริงๆ อยากจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้ให้นะครับ
ได้เดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดนะครับทั้งเว็บไซต์ทั้งช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาจากช่องพี่ตูนก็อ่าพี่แนนอาจจะมีส่วนลดให้เล็กน้อยเดี๋ยวมาคุยกันหลังบ้านอีกทีเนาะ
อ่า ครับ ครับผม
วันนี้ก็อาจจะต้องรบกวนเวลาพี่แนนท่านนี้ที่มาให้ความรู้ด้าน Sound Engineer นะครับต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับอาชีพ Sound Engineer วันนี้นะครับเราได้ความรู้ดีๆจากพี่แนนไม่มากก็น้อยหากใครสนใจเรียนดนตรีกับพี่แนนเดี๋ยวดูข้อมูลในใต้ description นี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปพี่ตูนมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่ตูนด้วยนะครับเพื่อรับชมอาชีพใหม่ๆแล้วก็คอนเทนต์เกี่ยวกับการศึกษาคลิปนี้ อี พี หน้าพี่ตูนจะพารู้จักกับอาชีพอะไรอย่าลืมติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ